เขาเริ่มมีการยื่นข้อเสนอ ผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนได้ฟังข้อเสนอของ ฝั่งเขมรฮุนเซน หนึ่งเขาเสนอมาว่า ให้ประเทศไทย เปิดด่านทุกด่านให้เป็นไปตามปกติ จึงมีการยื่นข้อเสนอใหม่จากฮุนเซน โดยบอกว่าหลังจากที่มีการคุย จี บี ซี แล้ว จี บี ซี ก็คือ General Border Committee คณะกรรมการชายแดนทั่วไป ซึ่งก็มี รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเป็นตัวแทนของไทยก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม คุยกันไปครั้งหนึ่งแล้วที่ มาเลเซีย และมีการหลังจากนั้นก็จะให้มีการคุย อาร์ บี ซี อาร์ บี ซี ย่อมาจาก Regional Border Committee หรือคณะกรรมการชายแดนภูมิภาค นี่เป็นการคุยกันระหว่าง ผู้บังคับการทหารในพื้นที่ซึ่ง ของกัมพูชาก็มาคุยกับกองทัพเรือไทยแล้วบริเวณชายแดนจังหวัดตราดและจังหวัดจันทบุรี ต่อไปก็จะคุยกันระหว่างแม่ทัพภาคหนึ่ง กับผู้บัญชาการ ทหารของเมืองปันเตียเมนเจย และก็เมืองปอยเป็ดนะเขาจะคุยกัน หลังจากนั้นก็จะคุยกัน ระหว่าง แม่ทัพภาคสองกับ ผู้บัญชาการกองกำลังภาคที่สี่จังหวัดอุดรมีชัยและจังหวัดพระวิหารก็จะมาคุยกับแม่ทัพภาคสอง คุย กันในฐานะคณะกรรมการชายแดนภูมิภาค หลังจากเสร็จคณะกรรมการชายแดนภูมิภาคเขาก็จะมีการจัดประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมระหว่างไทยกัมพูชา Joint Boundary Commission หรือ เจ บี ซี ตรงนี้แหละครับที่ เขาเริ่มมีการยื่นข้อเสนอ ผมไม่อยากให้พี่น้องประชาชนได้ฟังข้อเสนอของ ฝั่งเขมรฮุนเซน หนึ่งเขาเสนอมาว่า ให้ประเทศไทย เปิดด่านทุกด่านให้เป็นไปตามปกติ ข้อที่สอง ให้ไทยรื้อ ลวดหนามหีบเพลง ที่กั้นตลอดแนวชายแดนออก เพราะตอนนี้ยังเป็นการวางแนวลวดหนามหีบเพลงแบบชั่วคราวอยู่ยังไม่ลงหลักปักฐานเป็นรั้วถาวร โดยข้อเสนอของฮุนเซน ได้เสนอผ่านมายังตัวแทนของเขาที่กรุงเทพมหานคร และตอนนี้กำลังพยายามล็อบบี้ รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยอยู่ โดยฮุนเซนจะแลกกับการถอน กองกำลังทหารหลัก ออกจากแนวชายแดนไทย หมายความว่าที่เขาสั่งทหารเข้ามาเพิ่มเติมอีกประมาณ เจ็ดหมื่น นาย สั่งมาอีก สี่หมื่น กว่าไอ้ที่มันอยู่ประมาณสัก สองหมื่น กว่ารวมกันแล้วมัน เจ็ดหมื่น คนเนี่ย เขาจะถอน ทหารเหล่านี้ กลับไปยังค่ายทหารเหมือนเดิม ถอนออกจากจังหวัดพระวิหารอำเภอจอมกระสาน ถอนออกจากตรงข้ามผามออีแดงถอนออกจากตรงข้าม ภูมะเขือซึ่งตอนนี้กำลังไปออกันที่ภูมะเขือจำนวนหลายพันนายนี่ ถอนออกจากบริเวณปราสาทตาเมือน ตาเมือนทมเนี่ยตอนนี้ทหารกัมพูชาอยู่จำนวนมากอยู่สามจุดนะครับหนึ่ง ช่องบกลากยาวมาจนถึงช่องอานม้าเนี่ย นี่อยู่เยอะ สอง บริเวณตรงข้ามพระวิหารเนี่ย ปราสาทพระวิหารก็คือภูมะเขืออันนี้ก็อยู่เยอะ แต่กำลังเสริมทหารเข้ามาจำนวนมากที่สุดก็คือบริเวณปราสาทตาเมือนธม เมื่อวานนี้ทหารเขมรก็มาดูเส้นทางการบุก เข้าประชิดแนวรั้ว ลวดหนามหีบเพลงที่กองทัพภาคที่สองวางไว้เขาดูตลอดแนวครับตั้งแต่ปราสาทตาเมือนธมไปถึงช่องสายตะกูจะเป็นการลุกตลอดแนว โดยเขาเสนอว่า ถ้าประเทศไทยรับข้อเสนอ หนึ่งก็คือเปิดด่าน สองให้รื้อรั้วลวดหนาม ลวดหีบเพลงที่วางไว้ตามแนวชายแดนทั้งหมดออก เขาก็จะถอนทหารออกจาก แนวชายแดน ของประเทศไทย จะถอนอาวุธ เช่นปืนใหญ่จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่เหลืออยู่ จะถอนออกไป จะเข้าไปอยู่ในค่ายทหาร พูดง่ายๆก็คือออกไปจากแนวชายแดนอย่างน้อยไม่น้อยกว่า ห้าสิบกิโลเมตร ตามที่ มีการยื่นข้อเสนอกันมา เราก็มาวิเคราะห์กันว่าข้อเสนอใหม่ที่ฮุนเซนเสนอผ่าน ตัวแทนของเขาให้มาคุยกับรัฐบาล พรรคเพื่อไทยเนี่ย ข้อมูลนี้ผมก็ได้จากพนมเปญนะครับ คนที่ เขาทำงานประสานกับผมอยู่เขาบอกมีข้อเสนอนี้ มาที่ประเทศไทยแล้ว ให้ไปเจรจาพูดคุยกับ รัฐบาลของไทย เพื่อจะส่งสัญญาณว่าหลังการประชุม อาร์ บี ซี ก็คือ Regional Border Committee ซึ่งเป็นฝ่ายทหารเสร็จสิ้นลง ให้รัฐบาลไทยผลักดันเรื่องการเปิดด่าน และการรื้อรั้วลวดหนาม ออกจากแนวชายแดนเนี่ยเข้าที่ประชุม สภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งมีนายภูมิธรรม ทำหน้าที่เป็นประธานอยู่ ให้สภาความมั่นคงแห่งชาติ มีมติ เห็นด้วย กับข้อเสนอ ของฝั่งกัมพูชานั่นคือให้เปิดด่าน และให้รื้อรั้วลวดหนาม ออกไปจากแนวชายแดน ไอ้เปิดด่านเนี่ย เป็นข้อเสนอที่ทางฝั่ง แก๊งอาชญากรรม ข้ามชาติทั้งหลายที่ไปทำบ่อนคาสิโนทำสแกมเมอร์ทำคอลเซ็นเตอร์หรือพนันออนไลน์อยู่ในกัมพูชานี่เขาต้องการเขาต้องการให้เปิดด่าน ส่วนการรื้อ รั้วลวดหนามนั้นเป็นข้อเสนอของแกนนำพรรคประชาชนกัมพูชา เพื่อที่จะเอาการรื้อรั้วลวดหนามนี้ไปทำการโปรปกาด้า โฆษณาชวนเชื่อ กับพี่น้องประชาชนชาวเขมรซึ่งวันนี้กำลังตั้งคำถาม ว่า ไทยยึดแผ่นดินกัมพูชาไปบริเวณไหนบ้างถามรัฐบาลฮุนมาเน็ต ถามรัฐบาลฮุนมาเน็ตว่า ทหารเขมรเสียชีวิตกี่คน ถามรัฐบาลฮุนมาเน็ตว่าเมื่อไรจะไปยึดปราสาทตาเมือนทมปราสาทตาเมือนโต๊ดและ บริเวณสามเหลี่ยมมรกตคืนจาก ทหารไทย กระแสกดดันนี้ เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น ในหมู่คนเขมรโดยเฉพาะในเขตเมืองไม่ว่าจะเป็นพนมเปญเมืองกันดารหรือเมืองเสียมราช ดังนั้นการที่พรรคประชาชนกัมพูชาได้แนบข้อเสนอนี้ก็คือ ให้รื้อรั้วลวดหนาม ออกตลอดแนวชายแดนเนี่ยเพื่อจะใช้ ในการไปโฆษณาชวนเชื่อ ให้พี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ย พี่น้องชาวเขมร ที่กำลังกดดัน รัฐบาลนายฮุนมาเน็ตและสมเด็จฮุนเซนให้คลายความโกรธแค้นลง เขาก็จะไปโปรปกาด้าเหมือนที่เขาทำนั่นแหละครับโฆษณาชวนเชื่อว่า กัมพูชาไม่เสียพื้นที่ใด ให้กับประเทศไทยเพราะ ประเทศไทยได้ยอมและก็ยื้อรื้อลวดหนามทั้งหมดออกแล้ว บริเวณ สามเหลี่ยมมรกตยังเป็นของกัมพูชา ช่องอานม้ายังเป็นของกัมพูชา ปราสาทตาควายปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาเมืองโต๊ดยังเป็นของกัมพูชา นี่เขาต้องการตรงนี้ ที่เราก็ต้องคิดกันแหละครับว่าวันนี้เนี่ย ถ้า รัฐบาล จะรับข้อเสนอนี้มาพิจารณาเนี่ย ประชาชนคนไทยจะ เสียหายอะไรไหม นี่คือคำถาม ที่รัฐบาลของพรรคเพื่อไทยกำลังประชุมกันเพื่อหาคำตอบ ให้เปิดด่านชายแดน